ชุมนุมบทประพันธ์ของสิริวยาสภาคสอง ประเภทกลอน ขโณ มาโว อุปัจจคา เวลาอันสำคัญ ซึ่งผ่านมาเป็นครั้งคราว อย่าผ่านพ้นท่านไปเสียเลย พระพุทธภาษิต นาควัค พุทธทาสภิกขุ You have only just a minute เวลานั้นจำเพาะมีนาทีหนึ่ง Only sixty seconds in it เพียงหกสิบ ตากระพริบ รีบคะนึง Fought upon you can't refuse it บังคับผึงต้องไม่พลาด หนอชาติชาย Didn't seek it didn't shoot it อย่าหาพ้น ภูมิของตัว อย่ามัวคลำ It's up to you to use it มันเกิดมาให้ท่านทำตามการหมาย You must suffer if you lose it ถ้าปล่อยล่วง เลยไป ต้องเข้าคลองร้าย Give account if you abuse it และเกิดเรื่องเคืองระคาย ถ้านายแพ้ You have only just a minute สหายเอ๋ย ระยะนี่ นาทีเอก Only sixty seconds in it อย่าโยกเยก มีหกสิบกับพริบแน่ Just a teeny little minute นาทีน้อยกระจิตลิดพินิจแล But eternity is in it อนันตสุขมีแน่ๆ ในนี้เอ่ย From Dhamma Bo Apassaka Translated by ไอ พี.